ขุนแผนนั่งกุมาร หลังยันห้า พุทธคุณครอบจักรวาล วัตถุมงคลรุ่นนี้ขึ้นชื่อเรื่องพุทธคุณที่ครอบคลุมในหลายด้าน ทั้งเมตตามหานิยม มหาเสน่ห์ โชคลาภ ค้าขาย และคุ้มครองป้องกันภัย เสน่ห์เมตตา ขุนแผนเป็นสัญลักษณ์ของความมีเสน่ห์ เป็นที่รักใคร่แก่ผู้คนรอบข้าง ผู้บูชาจะได้รับความเมตตาเอ็นดูจากเจ้านาย เพื่อนร่วมงาน และผู้คนทั่วไป ช่วยให้การเจรจาและการเข้าสังคมเป็นไปอย่างราบรื่น กุมารทองโชคลาภ รูปกุมารที่ด้านหน้าเป็นสัญลักษณ์ของความสำเร็จ โชคลาภ และโภคทรัพย์ ช่วยเสริมเรื่องการค้าขายให้เจริญรุ่งเรือง และเรียกเงินทองเข้ากระเป๋า ยันห้าคุ้มครอง ยันห้าที่ด้านหลัง เป็นยันครูของหลวงพ่อกวย ที่ขึ้นชื่อเรื่องความศักดิ์สิทธิ์ และคุ้มครองป้องกันภัยจากสิ่งชั่วร้าย รวมถึงแคล้วคลาดจากอันตรายทั้งปวง ต้นตำรับความขลัง หลวงพ่อกวยเป็นหนึ่งในพระเกจิอาจารย์ชื่อดัง ที่ได้รับการยกย่องเรื่องวิทยาคมเก่กล้า วัตถุมงคลทุกชิ้นที่ท่านปลุกเสกจึงเปี่ยมไปด้วยพลัง และเจตนาที่บริสุทธิ์ ไม่ว่าจะเป็นนักธุรกิจที่ต้องการความเชื่อถือ พ่อค้าแม่ขายที่ต้องการเรียกทรัพย์ หรือผู้ที่มองหาเครื่องรางคุ้มครองปกป้องภัย ขุนแผนนั่งกุมารหลังยันห้าของหลวงพ่อกวย คือตัวเลือกที่น่าสนใจอย่างยิ่งครับ